สวัสดีครับมาเจอกับเซตนะครับผมวันนี้เซตจะไปที่ North Hollywood นะครับจะไปวัดไทยนี่หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะว่า Los Angeles เนี่ยมีวัดไทยเยอะเลยแหละตอนนี้ที่เซตจะไปเป็นวัดไทยที่ North Hollywood นะครับวัดไทยที่ North Hollywood นะครับก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วนะก็ประมาณ สี่สิบเก้า ปีละก็ถือว่านานเลยทีเดียวนะเพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยเข้าวัดเพื่อนก็เลยบอกว่าเข้าวัดหน่อยก็ดีนะเออซึ่งมันก็จริงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเข้าวัดนี่จะร้อนหรือเปล่านะ ตอนนี้นะครับก็ มาจากที่บ้านผมนะครับคืออยู่ลอสแองเจลิสไปนอร์ทฮอลลีวูดก็น่าจะประมาณเอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ด้วยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับก็สังเกตดูนะครับก็ทางก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ ก็วัดไทยที่นอร์ทฮอลลีวูดเนี่ยส่วนมากวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีแบบว่าของมาขายด้วยก็เป็นแบบราคากันเองสำหรับคนไทยนะครับก็ไม่แพงเช่นแบบผัดกะเพรา หมูย่างหมูปิ้งอะไรเงี้ยมีทุกอย่างเลยก็ตกอยู่ที่ประมาณห้าเหรียญหรือสี่เหรียญเองซึ่งถือว่าราคาถูกเลยทีเดียวถ้าปกติเรากินข้างนอกนะครับก็น่าจะประมาณสิบกว่าเหรียญเลยแหละซึ่งถือว่าแพงมากแต่วัดไทยฮอลลีวูดเนี่ยถ้าเรามาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด weekend เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าขายอาหารในราคาที่ประหยัดด้วย เดี๋ยวต้องลองดูนะครับมาลุ้นกันนะว่าช่วง weekend ในช่วงโควิดเนี่ยผมไม่ได้มานานละไม่รู้ว่าเขายังจะมีอาหารขายหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็ต้องไปกินที่อื่นแล้วแหละตอนนี้ใกล้ถึงละไป ตอนนี้นะครับเซตถึงแล้วนะครับวัดไทยที่นอร์ทฮอลลีวูดนะครับอากาศตอนนี้ก็ไม่ได้แย่มากนะครับก็ยี่สิบแปดก็ถือว่าไม่ร้อนเลยทีเดียวนะครับก็วันนี้ ตอนแรกก็จะมากินข้าวก่อนไปทำบุญนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาปิดหมดเลยครับก็คือช่วงโควิดเนี่ยครับเขาไม่ได้มีการจัด ขายอาหารข้างนอกนะครับก็เสียใจมากเลยวันนี้เดี๋ยววันนี้เซตก็เลยจะนำภาพบรรยากาศวัดไทยที่นอร์ทฮอลลีวูดนะครับมาให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยวัดไทยที่นอร์ทฮอลลีวูดเนี่ยจะเหมือนวัดไทยที่เมืองไทยหรือเปล่า นี่นะครับพอเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาปักธูปไว้ข้างนอกนะครับเมื่อกี้คุยเสียงดังไม่ได้เพราะว่าคนเยอะหน่อยคือปกติแล้วคนไม่เยอะขนาดนี้นะครับวันนี้ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เทศมหาชาติ
เทศมหาชาติ
อืม
อ๋อก็เหมือนแบบมาทำบุญกันอะไรประมาณเนี้ยเนาะคนถึงเยอะหน่อยก็เลย พูดข้างในแล้วถ่ายข้างในไม่ค่อยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเซตจะพาไปทัวร์วัดไทยกันนะครับ จะบอกว่าวัดไทยเนี่ยก็จริงๆแล้วอ่ะทุกครั้งถ้าสมมติว่ามี งานแบบเข้าพรรษางานสงกรานต์เขาก็จะมาทำบุญกันที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่วัดไทยมีนะครับก็คือเด็กๆที่เกิดที่นี่เด็กไทยที่เป็นไทยอเมริกันนะครับเขาก็มีการสอนภาษาไทยให้เหมือนกัน เนี่ยครับก็เสียดายมากเลยเนาะท่านที่จะได้กินข้าวแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหลังนะครับจะพาเพื่อนๆมาใหม่เนาะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็กลับบ้านกันวันนี้ก็รู้สึกโอเคครับมีความสุขดีได้ไหว้พระแล้วก็ได้ขอพรด้วยนะครับปกติอะครับข้างหลังเซตตรงนี้ครับจะเป็นที่ขายอาหารนะครับในช่วงวีคเอนด์นะครับที่ผมบอกว่าขายอาหารให้คนไทยแล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับแต่ช่วงโควิดนะครับเขาได้ปิดไปชั่วคราว แต่ผมว่าเร็วๆนี้แหละเขาคงจะกลับมาขายเหมือนเดิมเดี๋ยวยังไงแล้วเซตจะนำภาพบรรยากาศ ในช่วงวีคเอนด์ที่วัดไทยเนี่ยที่เขาขายของกันเยอะเนี่ยมาฝากนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือบรรยากาศวัดไทยในนอร์ทฮอลลีวูดนะครับ หลายๆคนที่คิดถึงวัดไทยก็สามารถมาได้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าร้านอาหารนะครับเขาปิดไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเซตพามาชมใหม่นะครับ ยังไงแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีครับ บาย
Ryan Little. <laughs>